สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านเอาวัวเข้าคอกนะคะ ตอนนี้ก็เอาเข้าพื้นที่ที่ให้วัวได้เดินเล่นก่อนเข้าคอกนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะคะ ลมเย็นสบาย ก็วัวก็เดินเล็มหญ้า ไปพลางๆนะคะ เพราะว่าเข้าคอกก็พวกแมลงรบกวนก็เยอะนะคะ อยู่ด้านนอกก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะแม่ปีใหม่นะคะที่ให้ลูกฝาแฝดนะคะ เจ้าขุนช้างขุนแผนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องนะคะ ก็รอดูว่าจะให้ลูกฝาแฝด เหมือนเช่นเคยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าลูกฝาแฝดคู่แรกเนี่ยก็คือ เป็นพ่อพันธุ์ในคอกนะคะ เป็นพ่อพันธุ์บราหมันลูกผสมในคอกนะคะ ฟากด้านนู้นก็เป็นคอกที่เอาไว้ให้วัวเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าก็ช่วงหน้าฝนนี่ก็ค่อนข้างที่จะแฉะนิดนึงบริเวณรอบๆนะคะ ถ้าวันไหนที่ฝนไม่ตกนะคะ ก็จะให้เขาอยู่บริเวณด้านนอกคอกแบบนี้นะคะ เขาก็จะ นอนกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟางก็ให้กินบริเวณริม พื้นที่ตรงที่ เห็นบริเวณนู้นแล้วก็ที่อยู่ตามโคนต้นขี้เหล็กบริเวณนู้นนะคะ บริบทแบบบ้านๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ตัวนี้แฝด ลูกแม่ปีใหม่ตัวเมื่อกี้นะคะ แฝดขุนแผนนะคะ ตัวนี้เจ้าขุนแผนนะคะ อันนี้ปี 3 เดือนนะคะ อายุปี 3 เดือน ตอนนี้แม่สาวของเราก็2ตัวนะคะ ตัวสีขาวนี้แม่สาวก็คือท้องเรียบร้อยนะคะ ก็ ตอนนี้ที่คอกก็จะไม่มีแม่พันธุ์ที่ ท้องจากการผสมเทียมเลยนะคะ ก็จะเป็นผสมจริงจากพ่อพันธุ์เจ้าจัมโบ้ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตัวสีแดงตัวนี้นะคะ ก็เป็นของลุงผู้ใหญ่ที่ฝากเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นบราหมัน นะคะ อาจจะไม่ได้สวยมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ช่วง สภาพเศรษฐกิจแล้วก็ราคาวัวด้วยนะคะ ก็ใช้ บริการเจ้าจัมโบ้ไปนะคะ คุณลุงผู้ใหญ่ก็ฝากเลี้ยง แต่ก็ดีที่ว่าพื้นที่ของเราค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วก็รับฝากได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้รับฝากทุกคนนะคะ พอดีว่าเจ้าตัวเนี้ย อันมาติดสาวนะคะ คุณลุงก็เลยคุยกันไปคุยกันมาก็เลยฝากเลี้ยงนะคะ เราก็ได้ประโยชน์จาก การที่เลี้ยงเจ้าจัมโบ้นี้นะคะ เราก็ได้เขาเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเราเนาะ เนี่ยค่ะกินอิ่มแล้วเขาก็นอนพักผ่อนนะคะ น้ำก็อยู่บริเวณฟากด้านนู้นนะคะ ที่เห็นกระบะสีเขียวๆด้านนู้นนะคะ เนี่ยค่ะอิ่มกันทุกตัวแล้วนะคะ ตัวไหนที่ไม่อิ่มหรือเขาอยากกินเดินออกกำลังกายก็ตามความชอบเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ให้ลูกกินนมอยู่นะคะ ใจดีมากๆนะคะ แต่ว่าตัวเองก็ท้องแล้ว เจ้าตัวนี้นะคะเนี่ยตัวนี้1 ขวบนะคะ1 ขวบเต็ม Beefmaster ตัวนี้นะคะ ลูกในคอกนะคะ พ่อพันธุ์ในคอก แต่พ่อเขาปล่อยไปแล้วนะคะ ค่ะก็ตัวอ้วนตัวหนาดีนะคะ อันนี้แฝดพี่เจ้าขุนช้างขุนแผนขุนช้างนะคะ ตัวนี้ขุนแผน ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เจ้าขุนช้างปี3 เดือนนะคะ แฝด พี่ก็บือบะอ้วนท้วนตัวนี้นะคะ ที่พ่อค้ามาบอกว่าให้ ราคา14-15นะคะ14,000 15,000นะคะ แต่เราก็ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ ก็อาจจะเป็นห่วงราคา ขึ้นลงประมาณนี้แหละค่ะ ถามว่ามันขึ้นจนพีคเหมือน ก่อนหน้านี้ที่มันราคาขึ้นจนคนหันมาเลี้ยงวัวกันทั่วบ้านทั่วเมืองไหมมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้ราคาดีหรือไม่ได้ราคาดีมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะวัวความสมบูรณ์ของวัวเราด้วยนะคะ อันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มีแต่วัวลูกคอกหมดเลยนะคะ อันนี้แม่สาวตัวที่หันหลังมาก็ท้องแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะฟากด้านนี้ก็ปล่อยให้เขาเดินกินตามใจชอบเลยนะคะ ก็เป็นการรีแลกซ์วัวให้เกิดการผ่อนคลาย เนื่องจากเราไปปล่อยเลี้ยงบางทีเราอาจจะมีการ ผูกหรือล่ามเขาไว้บางขณะนะคะ บางทีวัวเขาอาจจะแบบเกิดความเครียดเกิดอะไรต่างๆนะคะ เวลาเรา ปล่อยให้เขาได้รีแลกซ์แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เขาผ่อนคลายนะคะ ก็ทำให้สภาพจิตใจของเขาดีนะคะ อีกอย่างรวมถึงการดูแลเอาใจใส่เรื่องการถ่ายพยาธิอะไรต่างๆนะคะ มันก็เป็นองค์ประกอบอย่างที่บอก ทุกคลิปเลยนะคะ องค์ประกอบ มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ทำอย่างเดียวแล้ววัวเราจะอ้วนนะคะ มันมีองค์ประกอบหลากหลายนะคะ ตัวนี้แม่จันเจ้านะคะ ก็ เป็นวัว จากแม่ไทยพื้นเมืองแท้เลยนะคะ ผสมกับ พ่อพันธุ์ บราหมันเจ้าจัมโบ้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ได้เป็น ลูก วัวลูกผสมมานะคะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะโตแล้วก็สวยประมาณนี้ขนาดนี้ได้สำหรับเราก็ถือว่า ได้ดีมากแล้วนะคะ เพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยก็คือเป็นไทยพื้นเมืองแท้ๆเลยนะคะ นะคะพื้นที่บริเวณ ที่เราให้วัว ได้อยู่นะคะ เราก็จะพยายามทำความสะอาดนะคะ พยายามทำความสะอาด แล้วก็ให้เขาได้ อย่างขี้วัวที่เขา ขี้ตรงพื้นที่บริเวณที่ปล่อยให้เขากินเนี่ยนะคะ ก็ ทุกวันนะคะ เราจะเก็บออกนะคะ เราจะเก็บออกก็คือเอาไปทำปุ๋ยหมักนะคะ เพราะว่าเวลา ขี้วัวที่อยู่กับพื้น วัวเขาก็จะ ไม่ค่อยกินหญ้านะคะ แล้วก็เป็นการสร้างพื้นที่ของเราให้สามารถมีเป็นพื้นที่ที่เลี้ยงวัวได้ตลอดด้วยนะคะ แต่ถ้ามีขี้วัวสะสมอยู่ตลอดเนี่ยมันก็จะ ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเหม็นแล้ววัวไม่กินมันก็จะเสียพื้นที่ไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะ ก็เป็นวิธีการจัดการของเรานะคะ ก็อาศัยว่า ช่วยกันในครอบครัวนะคะ แต่พูดถึงเรื่องตัดหญ้าก็ไม่ค่อยได้ตัดนะคะ ยกเว้นว่าเราทำความสะอาดสวน แล้วก็เสียดายหญ้าก็หอบมาให้กินนะคะ แต่ถามว่าตัดให้วัวกินทุกวันหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่ได้ตัดนะคะ นี่ค่ะก็นำ บรรยากาศของความเป็น วัวบ้านๆนะคะวัวไทยบ้านที่เราบริหารจัดการเลี้ยงกันแบบ บ้านๆเลี้ยงกันแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าก็ทำให้ วัวเราสุขภาพดีนะคะ พัฒนาสายพันธุ์ได้ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็เป็นแนวทางให้กับสำหรับท่านที่อยากจะเลี้ยงนะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจราคาค่ะ ตอนนี้ต่อให้มันก็มีขึ้นมีลงแหละค่ะ บางทีพ่อค้ามาอาทิตย์นี้ให้ราคาขึ้น มาอีกอาทิตย์หนึ่งก็มาตินู่นนี่นั่นก็มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นวัฏจักรมันเป็นกลไกของเขาอยู่แล้วนะคะ บางทีวัวขึ้นอาจจะขึ้นก็ได้ แต่เขามากดเรา เราก็บอกว่า เราก็มีความรู้สึกว่าวัวมันถูกเกินไปนะคะวัวมันถูกเกินไป เนี่ยก็เป็น อีกแนวทางนะคะของการเลี้ยงวัวนะคะ อย่าให้ราคามันมีผลจนเราต้องหยุดชะงักหรือว่าทิ้งความเป็น เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวของเรานะคะ บางทีอาชีพที่เราคิดว่า มันจะไม่สร้างรายได้ มันก็อาจจะเป็นความมั่นคงให้กับครอบครัวได้นะคะ ตอนนี้มันยังไม่เห็นผล แต่ว่า ภายภาคหน้า มันจะทำ มูลค่า ให้กับเราแล้วก็สร้างความอยู่รอดให้กับเราได้นะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้สำหรับวัวบ้านๆก็ นำบรรยากาศ การเลี้ยงวัวการเอาวัวเข้าคอกมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณที่เราเลี้ยงนะคะ มาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ